สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะคลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะมาดูกันว่าความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะช่วงแรกก็จะเป็นสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะหรืออยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะ แล้วก็ช่วงท้ายจะเป็นของคนโสดนะนกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะสามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะแล้วก็อยากจะแจ้งทุกคนนะคะว่า คลิปอะค่ะเป็นพลังงานรวมนะคะไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะถ้าคุณอยากให้เป็นดวงของคุณเองคุณอาจจะต้องแบบดูส่วนตัวนะคะก็จะ มีความแม่นยำมากกว่านั่นเองนะมาเริ่มกันเลยค่ะ ขอดูนะคะพลังงานของชาวราศีกรกฎนะคะพลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะไพ่ Judgment นะคะเป็นพลังงานของ โอกาสนะโอกาสสิ่งที่ คุณรอคอยนะคะสิ่งที่คุณแบบ อธิษฐานขอพรนะคะถ้าเป็นภาพรวมก็คือคุณกำลังจะสำเร็จจะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะจะได้รับข่าวดีนะหรือจะปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่เป็นพันธนาการของคุณก็ได้นะ คนที่ไม่สบายคนที่ป่วยอยู่นะมีโอกาสที่จะดีวันดีคืนนะคะคุณจะหายดีนะแล้วก็ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยในช่วงนี้คุณอาจจะมี เซนส์ที่แรงแล้วก็แม่นยำ มีเสน่ห์ค่ะตัวคุณนะมีเสน่ห์ดูดีแล้วก็ดูน่าดึงดูดใจนะคะเป็นคนที่ดูน่าค้นหา แต่ในช่วงนี้นุกมองว่าอารมณ์ความรู้สึกของชาวราศีกรกฎนะจะมีความรู้สึกแบบ ยังไม่นิ่งนะคะเป็นอารมณ์ที่ไม่คงที่นะขึ้นขึ้นลงลงนะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยว ก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยนะมีความเป็นไปได้เนาะ ไพ่ของคุณเนี่ยเป็น ความรู้สึกที่ ทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทำบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าคุณอาจจะเหนื่อยแล้วแหละแต่คุณก็ยังไม่สามารถที่จะ ปล่อยมันไปได้นะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่คุณจะได้รู้ความจริงนะคะหรือคุณอาจจะได้ปลดล็อกเรื่องนี้ก็ได้นะคะในเรื่องของงานเนี่ยคุณอาจจะไม่อยากจะทำงานนี้ก็ได้นะคะถ้าเป็นเรื่องงานนะแต่ว่าคุณอาจจะต้องอยู่ไปก่อนเพื่อที่จะรอโอกาสใหม่ๆนะคะที่ดีสำหรับตัวเองก็ได้เหมือนกันเนาะ นี่ก็เป็นภาพรวมนะคะไพ่ควีนเหรียญเนี่ยนกมองว่าคุณอยู่ในสถานะที่แบบ ก็ดีนะคุณมีความมั่นคงหรือว่าคุณ support ตัวเองได้อยู่นะคะ ขอดูในเรื่องของ ความรักนะคะเป็นอย่างไรความรักของกรกฎนะคะ ไพ่10ไม้ช่วงนี้คุณอาจจะมีงานเยอะนะคะทุ่มเทกับงานหรือเหนื่อยกับงานค่อนข้างเยอะเนาะในเรื่องของความรักนะคะ นกมองว่า ความรักเป็นยังไง มีความรู้สึกว่าอยากจะพยายามอยากจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะยังรักษาความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะแม้ว่าคุณจะ มีความรู้สึกอึดอัดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะแต่ก็เป็นความรู้สึกที่ว่าโอเคเราจะยังพยายามต่อไปนะคะคุณยังแบบ ลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะขอดูไพ่ King of Swords นะ คุณอาจจะพยายามที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะให้มันดีขึ้นเนาะ มีพลังงานของความวิตกกังวลคิดมากนะคะความไม่ชัดเจนเนาะ ไพ่สามไม้นะคุณเกี่ยวข้องกับคนทางไกลได้นะคะหรือความรักที่เจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารนะคะ ไพ่หกถ้วย เนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของคนเก่าๆนะคะคุณอาจจะรอคนเก่ากลับมาไหมนะคะหรือว่าคุณยังกังวลกับคนเก่าๆนะคนที่แบบยุติความสัมพันธ์กันไปแล้วก็ได้แล้วคุณก็ยังอยากที่จะพยายามแล้วคุณก็ยังอยากที่จะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะขอดูความรู้สึกของใครคนนั้นนะคะที่มีกับ ชาวราศีกรกฎนะคะ มีพลังงานของคนที่มีวัยที่แตกต่างกันนะคะรักต่างวัยเนาะ พลังงานความรู้สึกของเขาอุ้ยเดี๋ยวนกขอปิดไพ่ก่อน ความรู้สึกของเขาเนี่ยนกมองว่าจริงๆอ่ะตัวเขาเองเนี่ย คลั่งไคล้คุณมากนะคะแต่เหมือนกับตัวเขาเองอาจจะยังไม่พร้อมที่จะให้สถานะหรือความชัดเจนกับคุณได้นะคะคนคนนี้เขารู้ทุกอย่างนะ เขารู้ทุกอย่างแล้วตัวเขาเองเนี่ย ก็ชอบคุณมากๆเป็นความรู้สึกที่เขาอยากมีคุณในชีวิตเนาะ แต่เขาก็อาจจะยังแบบเหมือนกับว่ายังหยุดตัวตนของเขาไม่ได้นะคะบางคนเขาอาจจะดูเป็นคนที่รักอิสระนะคะมีความเจ้าชู้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะเจ้าเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย พลังงานของชาวราศีมีนนะคะมังกร กรกฎพิจิกมีนชาวราศีกันนะคะ ขึ้นมาเนาะ ซึ่งนกมองว่า ตัวเขาเองเนี่ย ก็ยังอยากจะมีคุณอะนกมองว่าอย่างนั้นนะคะเพียงแต่ว่าเขาก็ยังแบบ ยังเป็นตัวเองไปด้วยอะนะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองได้นะคะ บางทีไพ่ใบนี้อาจจะเป็น นั่นแหละอย่างที่นกบอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากรู้คุณอาจจะได้รู้ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับตัวตนของเขาคุณอาจจะได้เห็นนะคะสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นไม่เคยรับรู้ นะคะเป็นการตื่นรู้ก็ได้นะตื่นรู้ว่าเนี่ยนะเขาเป็นอย่างนี้ของเขาเรารับได้ไหมนะคะทำให้คุณต้องแบบตั้งคำถามให้กับตัวเองนะคะ ส่วนถ้าเป็นคนเก่าๆนกมองว่าตัวเขาเองก็ยัง ตัดขาดคุณไม่ได้นะคะ เขาอาจจะดูเหมือนชิลเหมือนใช้ชีวิตของเขาได้ก็จริงแต่ว่า เขาก็ยังยึดติดอยู่กับคุณ คนคนนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะได้รับรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างนะคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีเราคนเดียวไหมนะคะคือคุณจะได้รู้ว่า ความจริงบางอย่างอ่ะจะถูกเปิดเผยเกี่ยวกับตัวของเขาเองนะคะฝั่งเขาอ่ะ ขอดูสิคะว่า action ของเขาอย่างไรนะคะ ให้7เหรียญ5ถ้วยเขารู้สึกผิดนะคะคนคนนี้จริงๆเขารู้ทุกอย่างนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสถานการณ์ต่างๆเนาะรู้สึกผิดเสียใจนะคะ เขาอยากทำตัวน่ารักกับคุณมากขึ้นนกมองว่าเขาจะทำตัวแบบน่ารักกับคุณยอมคุณมากขึ้นนะคะอ่อนข้อให้กับคุณมากขึ้นนะแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะดื้อเขาอาจจะทำตัวไม่ดีหรือเขาอยู่ในจุดที่เขาไม่จำเป็นต้องยอมเราก็ได้แต่เขาจะยอมคุณนะคะเพื่อที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะไม่ว่าตัวคุณจะอยู่ในสถานะ อย่างไรก็ตามนะคะเขาจะมีความอ่อนข้อเขาจะมีความแบบ อ้อนคุณง้อคุณนะคะเพื่อให้คุณยังอยู่ตรงนี้นะคะ มีพลังงานของชาวราศีสิงห์นะคะชาววันจันทร์ขึ้นมา ขอดูไพ่สรุปนะคะไพ่สรุป5เหรียญ ไนท์ถือเหรียญนะคะพลังงานชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ4ถ้วยคือนกมองว่า ความสัมพันธ์นี้ยังอยู่ในจุดเดิมเนาะ อย่างที่บอกว่าแม้ว่าเขาจะยอมคุณหรือทำตัวดีมากขึ้นแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ได้ขยับไปไหนนะคะแล้วก็มีการรอคอยกันเกิดขึ้นนะคะมีการประเมินสถานการณ์กันต่อไปว่าเอ๊ะจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้ จะเป็นไปได้ไหมนะคะแล้วก็มีความเหนื่อยนะ5เหรียญมีความเหนื่อยมีความยากลำบาก มีความท้อแท้ใจนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยกันไปนะคะเป็นพลังงานแบบนั้นนกมองว่า อาจจะยังไม่ได้มีใครที่จะแบบ ทำให้คุณรู้สึกดีได้เท่ากับคนคนนี้คุณก็ยังแคร์คนคนนี้อยู่แม้ว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาคุณก็ไม่ได้สนใจใครนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของการง้อก็ได้นะง้อตื้อนะคะเพื่อที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ถ้าเขาเป็นคนเก่านะคะนะก็ประมาณนี้สำหรับ พลังงาน ความรักของคุณนะคะ ไพ่สี่ไม้นะคะแล้วก็ Queen of Swords นะคะพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ได้หรือชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ นกรู้สึกว่า มันมีความสุขอยู่ในนั้นนะคะเหมือนกับว่าอาจจะต้องเลือกความสุขกับ คือมีความสุขแหละแต่อีกมุมนึงมันก็มีความยากลำบากเนาะความอึดอัดใจบางสิ่งบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเลือกนะว่าคุณจะเลือกความสุขไหมหรือว่าคุณจะเลือก ตัดไปเลยแล้ว เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีความยากอยู่อะไรแบบเนี้ยก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ การตัดสินใจอยู่ที่คุณนะคะ เพราะว่า Queen of Swords เนี่ยน่าจะเป็นพลังงานของคุณนะคะ ที่แบบอาจจะใช้เหตุใช้ผลมากขึ้นในการตัดสินใจนะ ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจนะคะ คุณก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ สั่งซื้อกันได้นะคะ เรามาดูของคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสด กรกฎนะคะ พลังงานคนโสด ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของกรกฎนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างใน ช่วงเวลานี้ โอ้ไพ่10เหรียญนะคะ เป็นในเรื่องของความมั่งคั่ง เป็นในเรื่องของเงิน เป็นในเรื่องของโชคนะคะ มีโชคทางการเสี่ยงโชค มีโชคจากครอบครัวนะคะ มีความมั่งคั่งมากขึ้นนะ ไพ่เดวิลนะคะ นกมองว่าคนโสด คุณมีเสน่ห์มากๆ คุณมีเสน่ห์ คุณดูน่าเข้าหานะคะ คุณดูแบบ มีความน่าดึงดูดใจมากๆค่ะ ต่อคนที่พบเห็นคุณ ทีนี้นะคะ เสน่ห์ของคุณเนี่ย ก็อาจจะดึงดูดคนที่แบบเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วเข้ามาได้ด้วยนะคะนะ แล้วคนโสดในช่วงนี้ ก็เป็นพลังงานที่แบบคุณอาจจะขยันทำงานมากๆเลยนะ เงินคุณก็แบบปังมากดีมากนะคะ เข้ามาแบบ เยอะมากๆเนาะ เงินเข้ามาแบบสม่ำเสมอนะคะ ก็ระวังดึงดูดคนที่เขามีพันธะภาระอยู่แล้ว หรือคนที่เจ้าชู้ก็ได้นะคะ หรือว่าบุคลิกของคุณในช่วงนี้คนโสด คุณอาจจะดูเป็นคนเจ้าชู้ไหมนะคะ อ่ะมาดูนะคะ ความรักในช่วงนี้เป็นอย่างไรคะคนโสดกรกฎ โอ้สามดาบ หกเหรียญ คนโสด คุณยังเศร้า คุณยังแซดนะคะ คุณยังเสียใจกับ ใครบางคนอยู่หรือเปล่านะคะ แต่คุณก็เก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ไม่ให้ใครรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรนะ ในช่วงนี้คุณมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้อื่น ได้ทำบุญนะคะ ได้ทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นนะ ไพ่ห้าถ้วยนกมองว่าคุณอยู่ในช่วงของความรู้สึกเสียใจผิดหวัง หรือว่าคิดถึงใครบางคนอยู่ไหมนะ แล้วก็ต่อให้ใครเข้ามาคุณอาจจะไม่สนใจใครก็ได้ในช่วงเวลานี้ Emperor นะคะ นกมองว่าคือคุณอะแยกแยะออกนะ เรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานอะต่อให้คุณเสียใจคุณก็ยังทำงานได้ดีนะคะ คุณก็ยังมีความเป็นบอสนะคะนะ โอเคมาดูว่าแล้วจะมีใครเข้ามาไหมในช่วงนี้5เหรียญ โอ้ยเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ย โอเคสำหรับคนที่มีคนเก่านะคะอยู่ในใจเนี่ยนกมองว่า คนที่มีคนเก่าอยู่ในใจเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ใครมาชอบก็ยังไม่เปิดใจนะคะอาจจะยังคิดถึงคนเก่าคนเก่ายังเป็นคนที่ใช่ที่สุดเป็นคนที่คุณอยากจะ กลับเข้าไปในชีวิตเขานะคะหรือคุณยังแบบว่า คือคุณยังโหยหาความสัมพันธ์เดิมๆอยู่นะคะนกมองว่าตัวคุณเองเนี่ย ยังไม่ลืมคนเก่าเนาะก็มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมานะคะคนคนนี้นะคะมีพลังงานของความแตกต่างนะเขาเป็นคนไกลได้ชาวต่างชาติได้นะคะ เนาะ มีพลังงานของชาววันเสาร์เมถุนแล้วก็ชาวราศีสิงห์ขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดคุณไม่มีคนเก่าเนาะคุณเป็นคนที่โสดสนิทเลยเนี่ยนกก็ไม่ได้เห็นพลังงานที่แบบโดดเด่นขึ้นมาว่าจะเป็นคนใหม่ๆนะ อาจจะมีคนที่แบบแอบรักแอบชอบคุณมาตั้งนานแล้วแต่ก็ยังตามตื้อตามจีบคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันเนาะ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ คนคนนี้อาจจะพยายามที่จะแบบเข้าหาคุณมากขึ้นเนาะ ก็อยู่ที่ตัวของ ชาวกรกฎนะคะว่าคุณเนี่ยจะให้โอกาสไหมสำหรับคนโสดที่มีคนแอบรักแอบชอบคุณชอบคุณแล้วก็ตื้อคุณตามคุณมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วเขาอาจจะเปิดเผยความรู้สึกของเขามากขึ้นก็ได้ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ นะ ไพ่ The Empress นะคะนกมองว่า ถ้าเป็นคนโสดแบบโสดสนิทจริงๆอะนะมีคนแบบ เขา crazy คุณแล้วก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมนะคะเขาอาจจะบอกความรู้สึกของเขาให้คุณได้รับรู้นะคะซึ่ง คุณจะโอเคไหมนะคะจะเปิดใจไหมขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะถ้าถามว่าความสัมพันธ์เป็นไปได้ไหม อยากให้เช็คนิดนึงนะว่าโสดจริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าไพ่10ดาบขึ้นมาอาจจะ ไม่สามารถพัฒนาต่อได้แล้วก็ไพ่ The Empress นะคะเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้นะคะแต่จริงๆอ่ะตัวคุณมีโอกาสได้รู้ความจริงนะถ้าเกิดคนคนนี้เขาไม่ได้โสดแล้วนะคะนะก็ดูนิดนึงเนาะ ส่วนคนที่มีคนเก่าเนี่ยนกมองว่าคนคนนี้เขาอยากกลับมา เนาะ เขานึกถึง สิ่งดีๆ คุณงามความดีของคุณนะคะคุณยังเป็น คนที่ดีที่สุดนะคะที่อยู่ในใจเขาเขาก็คงอยากกลับมาขอโอกาสแล้วก็พยายามในความสัมพันธ์นี้มากๆนะ แต่บางคนเนี่ยก็คือเหมือนกับ ถ้าเขาทำคุณเจ็บมากๆนะในไพ่10ดาบเนี่ย คุณอาจจะไม่ให้โอกาสนะคะสำหรับบางคนเพราะว่านกเห็นถึงการที่คุณแบบใช้ชีวิตของตัวเองได้แล้วนะคะมีความสุขกับตัวเองได้แล้วแล้วคุณก็ไปโฟกัสเรื่องงานเนาะก็มีความเป็นไปได้ที่คุณแบบตัดแล้วตัดเลยนะคะไม่ขอกลับไปดีกว่าอะไรประมาณนี้ โอเคค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากดูเพิ่มเติมคุณสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจก็ติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันเสมอมาค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ